อันนี้น้ำแข็ง3ถุงครับแฟร์ๆฮะ3คนก็คนละถุงพอดีไม่ต้องแย่งกัน
แล้วทำไมวันนี้คุณเอฟถึงได้ดูแบบสดชื่น
นานๆทีจะเจอตื่นมาเจอเช้าที่สดใสขนาดนี้นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ผมรอคอยมาตลอดชีวิตการเป็นเซลล์ที่ดูแล iLoveToGo ก็เป็นได้
เสียงหน้าตามันสดชื่นเหมือนพี่เข้มเมื่อวานนี้เลยนะ
กลัวมันเดี๋ยวความเย็นมันจะ drop ลงเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในตู้ freeze ก่อนนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ โหเต็มที่มากเลย พร้อมมาก พร้อมรับคำท้า
น้ำแข็งมาแล้วครับ น้ำแข็งได้เดินทางมาถึงแล้ว น้ำแข็งมาจากตำแหน่งคนละถุงโอเค
เนื่องจากว่าเราโดนท้าโดยคุณเอฟ
โอเค คุณเอฟแห่ง Advanced Photo ซึ่งกล้ามาก
เป็นเห็ดดีๆไม่ชอบใช่ไหม
ชอบเป็นเห็ดสุกๆ
บังอาจมาท้าพวกเราเราก็เลยต้องจัดให้เอาพี่ก้าวเอาไปเลย
เอ้า เราต้องบอกว่าเราอะรับคำท้าคุณเอฟนะคะไม่กลัวอยู่แล้วเรารับคำท้านะแล้วเราก็จะร่วมขอบริจาคด้วยของมูลนิธิสนับสนุนสถาบันประสาทวิทยาเดี๋ยวให้ความรู้นิดนึงก่อนดีกว่าเนาะก็คือผู้ป่วย ALS เนี่ยคือเรียกว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงคือไอ้โรคเนี้ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นที่กล้ามเนื้อโดยตรงแต่มันเป็นเรื่องของความผิดปกติของเซลล์ประสาทเขาเรียกว่าเซลล์ประสาทนำคำสั่ง
มันก็จะบังคับตัวไม่ได้เลยอย่างนี้
ใช่มันจะบังคับกล้ามเนื้อบังคับสิ่งที่เราอยากจะทำไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างจะกำมือถือถุงเงี้ยเขาก็ทำไม่ได้บางรายก็ไม่สามารถกลืนอาหารได้นะสำลักอะไรเงี้ยหรือที่เลวร้ายคือควบคุมการหายใจไม่ได้
อืม เออ
อันนั้นหนักสุดเลย
อันนี้หนักสุดแล้วก็ยังไม่มียารักษาเขาได้แต่รักษาแบบไปตามอาการเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะสนับสนุนมูลนิธินี้เขาว่ามีค่าใช้จ่ายสูงมากสำหรับผู้ป่วยเหล่านี้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเรายินดีมากที่จะทำบุญครั้งนี้ค่ะ
ท้าใช่ไหมครับก็ไหนๆโดนท้าทายมาผมก็จะท้าต่อเย็นแล้ว คนที่หนึ่งก็คือพี่เคสแคทเธอรีนลินเดียคนที่สองนะครับน้องเจนชาลินีนะฮะคนที่สามนะครับพี่ไก่ Infinity Plus นะครับ
เรารู้ว่าพี่ไก่รับคำท้าแน่ๆโอเคสำหรับก้าวนะก้าวจะขอท้าต่อนะคะตามกติกา3คนคนแรกก็คือคุณบุ๊กแห่ง iLoveToGo นะคะที่เขาเขียนคอลัมน์รูปคำคำ by ilovetogo.com/shop คุณบุ๊กไม่อยากออกสื่อหล่อนต้องออกสื่อคนที่2นะคะขอท้าพี่หาวนะคะแห่ง twohow.com นะคะต้องขอ นะคะดิฉันมั่นใจว่าพี่หาวมีจิตใจที่เป็นกุศลทำแน่ๆชาววังทองหลางต้องกล้านะคะพี่หาวสำหรับคนที่3ก้าวก็ขอท้าอาจารย์เก่าคือมาสเตอร์โจ้นะคะอาจารย์สุทธิศักดิ์ภักดีเทวาก้าวรู้ว่ามาสเตอร์อยู่ยุโรปไม่ต้องภายใน24ชั่วโมงก็ได้มาสเตอร์กลับมาเมื่อไหร่มาสเตอร์รับคำท้าก้าวเลยนะขอบคุณค่ะ
ชาววังทองหลางน้องก้า ทำที่ยุโรปไปเลยไหม
ของเบนเนี่ยตามกติกาคือเราต้องท้า3คนถูกไหมเราก็เลยนึกถึงคนที่เราเคยไปสัมภาษณ์มา <laughs> คนแรกที่นึกถึงคนแรกเลยเนี่ยก็คือพี่คูระเบีย
พี่ครูระเบีย
<laughs> มาม่าคิงของเรา <laughs> พี่บอลเลิฟจริงๆที่ทำเนี่ยเพราะว่านึกถึงอยู่เสมอและติดตามผลงานมาตลอด
นึกถึงแล้วก็สำนึกใช่ไหม ใช่เห็นแบบเคารพมากเคารพอย่างนี้
<laughs> คนที่2ก็คือพี่แอล RBJ ของเรา
ของเรานะคะไอดอลที่ทำให้เราถ่ายรูปได้ถึงวันนี้ใช่ไหมครู
<laughs> ใช่ซึ่งเป็นไอดอลเรา ใช่เป็นไอดอลตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่แรกเลยก็เลยนึกถึงอีกคนนึง แล้วก็คนสุดท้ายก็คือพี่แซมสมรภูมิแห่ง Canon Marketing Thailand
พี่เขาน่ารัก
พี่แซมก็ช่วยพาเราเดินเที่ยวใน Canon อะไรอย่างงี้ไงเราก็เลยแบบ
ก็เลยนึกถึงใช่ไหม
นึกถึงอีกคนนึงเหมือนกันนะฮะ
สวยชะมัด
โอเคงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ
เริ่มเลยดีกว่า
ที่ director เริ่มก่อนเลยนะคะ
ผมเอาอันเล็กสุดใช่ไหม
ไม่ได้นี้ของก้าวสีชมพู
งั้นผมเอาอันนี้มา
อะไรแล้วทำไมของฉันได้กันละมั้ง
ไอ้ครูเอากะละมัง
ทำไมทำอย่างนี้
ครูอันนี้เป็นกะละมังที่ไอล้างอะ
เดี๋ยวนิดนึงนะฮะผมกลัวมันเย็นไม่ทั่วถึงกันอ่ะผม
กะละมังซักอะไร
ตลกแล้ว
ต้องคนๆก่อน
ก้าวก็ช่วยนะเดี๋ยวมันจะเย็นไม่ทั่วถึง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ทุกคน ดูทุกคนจะหวังดีกับเรา
ไม่ได้คนแบบนี้
หน้าตาของลี่ไม่เต็มใจเลยนะฮะดูหน้าตาลี่นี่แบบว่า
ลี่บอกลี่ไม่ได้อยากทำพี่ก้าวเลยใช่ไหมมีการคนด้วย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่คือแม่เมื่อวานแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่ราดให้เลย
เอาแล้วนะ
เอา น้ำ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 
คุณรับรู้ความรู้สึกของผู้ป่วยสักพักหนึ่งนะ
เพื่อไม่ให้เป็นการที่น้ำแข็งจะละลายเชิญท่านต่อไปฮะนี่มันฮาราคิรีชัดๆนะ
คือปกติเนี่ยกลัวความหนาวมากเลยนะเนี่ย
พร้อมครับ
ขอโทษ
นี่คือความรู้สึกของนกเพนกวินใช่ไหม
สู้ฮะสู้
ของพี่ก้านี่เดี๋ยวเททีละหยด
นี่
เทช้าๆเทช้าๆ
ช้านี่ช้าช้า
เอาเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
หนาว
อันนี้
หนาวมากเลย
ที่ท้านะครับทำกันด้วยนะได้โปรด
นะอย่าลืมนะทำกันด้วยนะ
นะคะขอร้องนะคะทั้ง3ท่านนะคะ ถือว่าทำบุญให้พวกเรา
งั้นเดี๋ยวเราไปทำบุญกันดีกว่ามา
อย่าให้เราต้องหนาวคนเดียว
ไปเราจะใช้ K-Mobile Banking ในการทำบุญเราไม่ให้เห็นรหัสนะ
ทรูส
ยอดเงินที่ใช้ได้ตอนนี้มีอยู่800
เอาบัญชีที่มีตังค์ดีไหมครู
เราให้นาเล็กช่วยร่วมทำบุญด้วย ตอนแรกน้าบอกจะมาแต่น้าตื่นสายไง
น่ากลัวแน่ๆ
โดนแน่ถ้ากูมากูโดนแน่เลย
โดนเดินอะไรไม่
คุณบุ๊กไม่
เคยคิดเลย
มายังโดนเลยคิดดูดิ เราคนละพันก็รวมกันเป็น 3,000 ดีไหม
โอเค ยืนยัน
เย้
เรียบร้อย
โอเค เรารู้สึกว่าเปี่ยมสุขมาก เพราะว่าเราได้ทำบุญ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาร่วมกันร่วมกิจกรรมทำบุญนะคะ อยากจะทำบุญกับมูลนิธิอะไรก็ได้เนอะแต่ถ้าให้ตรงกับแคมเปญเขาก็คือ ALS
อืม ก็อันนี้
ใช่แล้วทำบุญกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ